ท้าทายกันชัดๆ ชาวจีนย่องตัดลวดหนามแนวหน้าประเทศไทยที่ตราด คลิปฝั่งโน้นแชร์กันสนั่น นึกว่าไทยจะนิ่งเหรอ นาวิกโยธินไทยจัดให้ ลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีแบบไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ใครอยากเห็นเบื้องหลังจุดจมูกหมูว่าตอนนี้เป็นยังไง มาฟังด่วนครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักชาติทุกท่านครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่า เอ๊ะ มันชักจะยังไงกันแน่ครับ อยู่ดีไม่ว่าดี มีคลิปหลุดออกมาว่อนโซเชียลมีเดียทำเอาคนไทยหัวร้อนกันไปเป็นแถบๆเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ วันที่ สิบห้า มกราคม เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ มีรายงานด่วนเข้ามาว่า กลุ่มชาวจีน ย้ำนะครับว่าเป็นกลุ่มชาวจีน ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา แอบย่องเงียบเข้ามาทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเอาซะเลย บริเวณแนวชายแดนไทย ตรงจุดที่เขาเรียกกันว่า จุดจมูกหมู พื้นที่บ้านทมอดา จังหวัดตราด คุณผู้ฟังครับ ภาพที่เห็นในคลิปเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเดินเล่นชมวิวนะครับ แต่มันคือการพยายามทำลายเครื่องกีดขวางของบ้านเรา ลวดหนามหีเพลงที่พี่น้องทหารเขาขึงเอาไว้ เพื่อป้องกันอธิปไตย เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมือง แต่กลับมีคนถือคีนมาตัด คลิปนี้ไม่ได้มาจากฝั่งเรานะครับ แต่มันไวรัลมาจากฝั่งประเทศกัมพูชา แชร์กันสนั่นหวั่นไหว จนเรื่องมาถึงหูพี่น้องชาวไทยและเจ้าหน้าที่บ้านเรา คำถามคือ ไทยเราจะทำยังไง จะนั่งมองตาปริบๆให้เขาตัดรั้วบ้านเราเล่นอย่างนั้นเหรอ บอกเลยว่าไม่ครับ เพราะทันทีที่ข่าวสะพัดออกไป พี่น้องนาวิกโยธินไทย ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สาม เขาสวมวิญญาณนักรบ บุกตะลุยลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันทีแบบเรียลไทม์ ไม่ต้องรอหนังสือราชการ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้เช้า ไปมันเดี๋ยวนั้นเลย แล้วผลเป็นยังไง ลวดหนามของเราเสียหายแค่ไหน และไอ้คำว่าทมอดา หรือจุดจมูกหมูนี่ มันมีอะไรทำไมคนจีนถึงไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นเยอะนัก วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังแบบม้วนเดียวจบ เจาะลึกทุกประเด็นดราม่า หยุดนิ้วโป้งของคุณ แล้วฟังทางนี้ครับ มาไล่เรียงเหตุการณ์กันแบบช็อตต่อช็อตครับ ตามไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นจริงในช่วงบ่ายวันนี้ คลิปต้นเรื่องที่เป็นประเด็นดราม่านะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ความยาวแค่ประมาณ สิบ วินาทีเท่านั้นเองครับคุณผู้ฟัง แต่ สิบ วินาทีนี่แหละที่สั่นสะเทือนความรู้สึกคนไทย คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้โซเชียลมีเดียจากฝั่งประเทศกัมพูชา โพสต์ลงเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมานี่เอง ในคลิปเผยให้เห็นภาพของกลุ่มชาวจีน ลักษณะท่าทางเนี่ยดูไม่ใช่ชาวบ้านที่มาหาของป่าแน่นอนครับ การแต่งกาย ท่าทาง ดูเป็นคนเมือง เป็นกลุ่มคนจีนที่ข้ามไปทำธุรกิจหรืออาศัยอยู่ฝั่งโน้น พวกเขาเดินดุ่มๆเข้ามาที่แนวรั้วลวดหนามหีเพลง ซึ่งเป็นแนวป้องกันชายแดนของประเทศไทยเรา ตรงพิกัดที่เรียกว่าจุดจมูกหมู ในพื้นที่ทมอดา อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด
สิ่งทำที่พวกเขาทำคืออะไรรู้ไหมครับ มีคนในกลุ่มนั้นใช้เครื่องมือลักษณะเหมือนคีมตัดเหล็ก พยายามตัดลวดหนามของเรา ตัดฉับฉับ แล้วพอตัดเสร็จหรือพอใจแล้ว หรืออาจจะแค่ลองของ ก็พากันเดินกลับเข้าไปยังฝั่งกัมพูชา เดินกลับเข้าตึกเข้าอาคารของเขาไปแบบหน้าตาเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนการมาตัดรั้วบ้านคนอื่นเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นแหละ โอ้ยเห็นแล้วมันจี๊ดครับคุณผู้ฟัง แต่ช้าก่อนครับ อย่าเพิ่งด่วนตกใจไปว่ารั้วเราพังยับเยิน เพราะจากข้อมูลล่าสุดขอบอกว่าลวดหนามไทยที่ทหารเราขึงไว้นั้น แน่นปึกครับ ไม่ใช่ลวดหนามเก่าๆสนิมเขรอะนะ แต่เป็นการวางแนวป้องกันที่เข้มแข็ง การกระทำของคนกลุ่มนี้ แม้จะดูอุกอาจ แต่ในทางยุทธวิธีแล้วยังไม่สามารถเจาะแนวป้องกันของเราเข้ามาได้ง่ายๆหรอกครับ แต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและความมั่นคงที่ยอมกันไม่ได้ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัลทันทีที่คนไทยเห็น แชร์กันว่อนโซเชียล มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือด ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า จุดจมูกหมูหรือทมอดาเนี่ยมันคือตรงไหน และทำไมต้องมีคนจีน ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกพื้นที่ตรงนี้กันหน่อยครับ ข้อมูลจากไทยรัฐ และกระแสใน X หรือ Twitter ระบุตรงกันครับว่า พื้นที่ทมอดาตรงข้ามกับอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ย ในอดีตมันอาจจะเป็นป่าเขา เป็นพื้นที่สู้รบเก่า แต่ปัจจุบัน โอ้โห ฝั่งโน้นเขาพัฒนาไปไกลครับ มีตึกสูง มีอาคารขนาดใหญ่ผุดขึ้นเพียบ และแน่นอนครับ ธุรกิจสีเทาๆ หรือธุรกิจคาสิโน ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดึงดูดชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนให้หลั่งไหลเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นจำนวนมาก จุดจมูกหมูนี่ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญครับ ลักษณะภูมิประเทศมันยื่นล้ำเข้ามาทำให้การวางแนวป้องกันต้องรัดกุมเป็นพิเศษ ฝั่งไทยเราเนี่ยกองกำลังจันทบุรีและตราด หรือกจต ได้วางแนวลวดหนามป้องกันไว้ยาวเหยียดกว่า เก้า กิโลเมตร ย้ำนะครับ เก้า กิโลเมตร รอบพื้นที่เสี่ยง เพื่อป้องกันทั้งการลักลอบเข้าเมือง ป้องกันสิ่งผิดกฎหมาย และป้องกันคนที่จะข้ามมาโดยไม่ได้รับอนุญาต ในอดีตเราเคยเคลียร์ฐานเก่าๆ เคลียร์พื้นที่ความมั่นคงไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามที่มีชาวจีนพลุกพล่าน จะเริ่มรู้สึกว่ารั้วของเรามันเกะกะสายตา หรืออาจจะขวางทางสะดวกของพวกเขาหรือเปล่า ถึงได้มีพฤติกรรมลองของแบบในคลิปนี้เกิดขึ้น ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่า การที่มีตึกคาสิโน หรือแหล่งธุรกิจของทุนจีนอยู่ติดชายแดนขนาดนี้ มันทำให้มีคนพลุกพล่าน และคนพวกนี้อาจจะไม่ได้เกรงกลัว หรือไม่รู้กฎระเบียบชายแดน หรืออาจจะจงใจยั่วยุก็เป็นได้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลอะไร การมาแตะต้องรั้วลวดหนามของไทย เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ครับ
แล้วไทยเราตอบโต้ยังไง นิ่งไหม หรือรอทำหนังสือประท้วงปีหน้า เปล่าเลยครับ งานนี้ต้องขอชื่นชมนาวิกโยธินไทยแบบสุดใจครับ เพราะทันทีที่คลิปนี้แพร่ออกมาในช่วงบ่าย ข่าวสะพัดไปถึงหน่วยงานความมั่นคงปุ๊บ ของจริงลงพื้นที่ทันทีครับ ล่าสุดสดสดร้อนร้อนๆเลยครับ ทางหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ร่วมกับชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ยกโขยงลงพื้นที่จุดจมูกหมู เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทันควัน ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอแสงเช้า ไปมันตอนนั้นเลยครับ ผลการตรวจสอบระบุชัดเจนครับว่า ลวดหนามหีบเพลงที่เห็นในคลิปนั้น ยังวางแนวป้องกันอยู่อย่างมั่นคง อาจจะมีร่องรอยความพยายามตัด หรือร่องรอยความเสียหายเพียงเล็กน้อยจากการกระทำของคนกลุ่มนั้น แต่ย้ำนะครับ แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของแนวป้องกันโดยรวม รั้วเรายังแข็งแกร่ง คนพวกนั้นทำได้แค่มาสะกิดให้เรารำคาญ แต่ไม่สามารถเจาะเข้ามาได้ การลงพื้นที่ไวขนาดนี้ของทหารไทย เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังฝั่งโน้นเลยนะครับว่า เฮ้ย กูมองอยู่นะ อย่าคิดว่าจะทำอะไรลับหลังแล้วไทยไม่รู้ เป็นการแสดงแสนยานุภาพในการปกป้องแผ่นดินที่ยอดเยี่ยมครับ สมเพชคนคิดสั้นๆ ที่นึกว่าจะลัดรั้วไทยเข้ามาเดินเล่นง่ายๆ ฝันไปพะครับ ชายแดนตราดวันนี้ ทหารเราตรึงกำลังเข้มทุกตารางนิ้ว มาดูในมุมของกระแสสังคมและการมีส่วนร่วมของคนไทยกันบ้างครับ เรียกว่าเดือดไม่แพ้อากาศเลยทีเดียว ในโลกโซเชียล โดยเฉพาะใน X Hashtag ที่เกี่ยวกับข่าวนี้พุ่งขึ้นมาทันที คอมเมนต์จากชาวเน็ตหลั่งไหลมาแบบมืดฟ้ามัวดิน ส่วนใหญ่เป็นห่วงและกังวลครับ มีการแท็กเรียกทหาร แท็กถามเพจกองทัพเรือกันจ้าละวัน นาวิกรู้ยัง เห็นคลิปนี้หรือยัง ทำไมปล่อยให้เขามาตัดง่ายๆ แต่พอมีภาพข่าวยืนยันจากไทยรัฐ และสื่อหลักว่าทหารเราลงพื้นที่แล้ว เคลียร์แล้ว ตรวจสอบแล้ว อารมณ์ของชาวเน็ตก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความสะใจและความชื่นชมครับ หลายคนบอกว่า นี่สิ ทหารไทยทำงานต้องไวแบบนี้ อย่าให้ใครมาหยามเกียรติภูมิชาติไทยได้ เห็นทหารลงพื้นที่แล้วอุ่นใจ แต่ก็ยังมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือความกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลจีนในพื้นที่ทมอดา ชาวเน็ตหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมคนจีนถึงไปอยู่ตรงนั้นเยอะ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า หรือเป็นพวกทำเว็บพนัน การที่พวกเขากล้ามาตัดลวดหนามทหารไทยแบบนี้ แสดงว่ามีใครหนุนหลัง หรือรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจหรือเปล่า อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ ไม่ใช่แค่เรื่องรั้วลวดหนาม แต่มันคือเรื่องของความมั่นคงระยะยาว
อย่างไรก็ตาม ข้อมูลล่าสุดยืนยันตรงกันนะครับว่า สถานการณ์ณเวลานี้ ย้ำว่าณเวลานี้ ยังไม่มีการปะทะ ไม่มีความรุนแรงบานปลาย หรือ escalation ใด ๆ เกิดขึ้นครับ
ฝั่งโน้นพอเห็นเราเอาจริง เขาก็เงียบกริบ เก็บตัวเงียบอยู่ในตึกของเขาไป ส่วนฝั่งเราก็นิ่ง สงบ แต่พร้อมรบถ้าจำเป็น นี่คือท่าทีที่ถูกต้องของชาตินักรบครับ ไม่ตีโพยตีทาย แต่เตรียมพร้อมเสมอ สรุปสถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้ครับคุณผู้ฟัง นาวิกโยธินไทยได้เข้าทำการตรวจสอบและกระชับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ลวดหนามตลอดแนว เก้า กิโลเมตร ที่ทมอดา ยังคงทำหน้าที่เป็นปราการด่านหน้า ปกป้องแผ่นดินไทยได้อย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชายแดนจังหวัดตราดวันนี้ยังคงปลอดภัย ภายใต้การดูแลของลูกประดู่เหล็กแห่งราชนาวีไทย เหตุการณ์วันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่า ถึงแม้จะมีคนจ้องจะลองของ จะมีคลิปยั่วยุ หรือมีความพยายามท้าทายจากชาวต่างชาติกลุ่มใดก็ตาม แต่สายตาของทหารไทยและความตื่นตัวของคนไทยไม่เคยหลับไหล ใครที่คิดจะล่วงล้ำอธิปไตย บอกเลยว่าคิดผิดครับ เห็นข่าวนี้แล้วคุณผู้ฟังรู้สึกยังไงบ้างครับ สะใจไหมที่เห็นทหารเราตอบโต้ได้รวดเร็วทันใจแบบนี้ หรือยังมีความกังวลเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทาตามแนวชายแดนอยู่ อยากให้ทหารเราทำอะไรเพิ่มอีกไหม ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยครับ พิมพ์มาเลยว่า นาวิกไทยสุดยอด เพื่อเป็นกำลังใจให้รั้วของชาติ หรือใครมีความเห็นต่างยังไง เห็นคลิปยัง ชาวเน็ตคิดยังไง มาแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สุดท้ายนี้สถานการณ์ชายแดนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ